สดชื่นอย่างที่ฝันกันอีกแล้วนะครับแนวทางที่ผมให้ไปกับ FC หน้าช่องและในครอบครัวเทพบอลเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ผมทำหน้าช่องแค่เพียงช่องเดียวครับช่อง4ตัวละให้ไป4มาถึง3หลุดเพียง1ตามที่ขึ้นไว้เลยครับเป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์3ทีมครับไล่ตั้งแต่ทางด้านของลูโดโกเลตนะครับแล้วก็ลิวแล้วก็พานาธิไนกอสครับมาตามนัดจริงๆใครที่ตามไปสำหรับหน้าช่องยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับส่วนมากกว่าหน้าช่องนะครับคือในครอบครัวเทพบอลครับเมื่อวานนี้แตกกันอีกแล้วนะครับ1ชุดโครงการนะครับ1ตัวซุปเปอร์ VP อีก1ตัว VP ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยฟินๆอิ่มๆจุกๆจริงๆใครที่อยู่ในครอบครัวเป็นสมาชิกกันแล้วก็ยินดีกับทุกคนด้วยส่วนท่านใดครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับต้องการครอบครัวกีฬานะครับที่มีความมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ที่สำคัญมีความแม่นยำให้เข้ามาได้เลยในครอบครัวเทพบอลเรายินดีต้อนรับครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ของผมมีคำอธิบายอยู่ทำตามนั้นนะครับคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันมารับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลสดนะครับฟุตบอลเอเชียฟุตบอลยุโรปนะครับเราคัดให้ครบจบในที่เดียวและถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงอย่างที่ผมพูดในครอบครัวผมนะครับออกได้เสมอเพราะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่สำคัญมากกว่านั้นครับคือสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% อยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยเล่นบ้างช้าบ้างอะไรบ้างนะครับมาอยู่กับเราได้เลยนะครับเป็นสมาชิกของตัวผมครับผมจัดการให้ทุกกรณีถ้ามีปัญหานะครับวันนี้สวัสดี FC คอบอลกันอีกครั้งครับค่ำคืนวันศุกร์นะครับที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับมากมายเลยตัวผมจัดมาให้ออเดิร์ฟ3ทีมหน้าช่อง3ออเดิร์ฟหน้าช่องวันนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันนะครับดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วดูแนวทางกระแสต่างๆมาแล้วว่าจะไปในทิศทางไหนแต่ก่อนจะไปครับขอฝากช่องไว้ก่อนเลยนะครับวันนี้มีโอกาสที่ดีได้เปิดช่องนี้ช่องใหม่ด้วยฝากทุกท่านครับที่เป็น FC กันอยู่แล้วหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้อยู่ถ้าชื่นชอบในฟุตบอลเหมือนกันนะครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยข่าวสารฟุตบอลแนวทางฟุตบอลมีที่นี่ให้ครบจบในที่เดียวก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยทุกท่านครับ3คู่นี้นะครับ3แนวทางนี้จะเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเราไปที่บูรุเซียพาร์คครับบูรุเซียมินเช่นกัดบักครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ RB ไลซิกครับคู่นี้นะครับก่อนเกมกัดบักอันดับ 12 ครับส่วนทางด้านของ RB ไลซิกอันดับที่ 2 ของบุนเดสณตอนนี้ครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศเขามองว่าทางด้านของ RB ไลซิกบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นนะครับกองเชียร์ถึงจะยิ้มถึงจะเฮกันได้นะครับอีกหนึ่งทางเลือกที่คู่นี้นะครับต่างประเทศเขามองว่า over score เต็มเวลาเนี่ยอยู่ที่ 2.5 ครับต้องทำ3สกอร์ขึ้นไปของทั้ง2ทีมครับถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้แนวทางที่ผมอยากให้ไปสำหรับคู่นี้ไปที่นะครับ over score เต็มเวลาสำหรับคู่นี้ได้เลยนะครับวันนี้กัตบักได้เปรียบที่เล่นบ้านและช่วงหลังฟอร์มดีนะครับมาเจอกับไลซิกก็ฟอร์มดีเหมือนกันไลซิกอยู่อันดับที่2ล้างรองจากฝูงส่วนกัตบักครับ5เกมหลังไม่แพ้ใครทำสกอร์ได้อย่างกันต่อเนื่องทั้งคู่เลยนะครับผมมองว่าวันนี้ด้วยความที่นะฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่มาเปิดหน้าแรกกันมันอย่างแน่นอนคิดว่ากัตบักไม่กลัวถึงแม้อันดับในตารางคะแนนจะดูเป็นรองครับแต่ผมว่าเกมรุกของเขามีดีพอสมควรเหมือนกันไลซิกก็มีดีพอสมควรเหมือนกันผมคิดว่าแลกกันมันและจบด้วยผลนะครับที่จะนะครับทำสกอร์ทั้งคู่3สกอร์ขึ้นไปฉะนั้นครับวันนี้เลือกเชียร์หน้าของ over score เต็มเวลา 2.5 สำหรับคู่นี้ไป ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง นะครับคู่ที่2ครับเรามากันที่ศึกกันโชซีเรียอิตาลีกันนะครับเป็นด้านของโคโมครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีเรื่องของซัสซูโอโลครับคู่นี้ก่อนเกมทางด้านของโคโมอันดับที่6ครับส่วนซัสซูโอโลอันดับที่9ของตารางกันโชณตอนนี้นะครับคู่นี้นะครับแนวไทยทางด้านของต่างประเทศเนี่ยนะครับมองว่าทางด้านของโคโมเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มก็ได้ครับ1ประตูเฮ1มุม2ประตูเฮเต็มแนวทางกระแสที่ผมอยากให้ไปสำหรับคู่นี้ผมชอบที่โคโมเจ้าถิ่นมากกว่าฟอร์มกำลังเข้าฝักสุดๆนะครับและวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขาเองนะผมมองว่านะครับซัสซูโอโลเป็นทีมเกมเยือนที่เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาออกไปเยือนนะครับแล้วก็การเจอกันมาในบ้านโคโมข่มมาตลอดมองว่านะครับวันนี้มีโอกาสที่ดีครับที่จะเอาชนะและก็ต่อยอดความสำเร็จไปนะครับช่วงนี้ฟอร์มดีจริงมีแน่ๆ1ประตูลุ้นไม่2กินเต็มฉะนั้นครับคู่นี้เลือกเชียร์โคโม่ครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง นะครับคู่ที่3ครับเรามากันที่ศึกนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสครับในด้านของเม็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับกับในด้านของแลนนะครับคู่นี้ก่อนเกมทางด้านของเม็ดอันดับ17ของตารางครับส่วนแลนอันดับที่6ของตารางลีกเอิงนะตอนนี้ครับความได้เปรียบต่างประเทศมองว่าแลนบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มก็ได้ครับแนวทางกระแสที่ผมอยากให้ไปคู่นี้ไปที่แลนได้เลยนะครับเม็ดได้เปรียบอย่างเดียวคือการเล่นในบ้านครับแต่ฟอร์มโดยรวมแล้วนะครับสู้แลนไม่ได้จริงๆ5เกมหลังสุดที่เจอกันมานะครับเป็นทางด้านของแลนกดมาตลอดนะเอาชนะมาได้ตลอดคิดว่านะครับด้วยความสมบูรณ์แบบครับของแลนนะครับคุณภาพนักเตะดูดีกว่าฟอร์มการเล่นดูดีกว่าอันดับดูดีกว่าคิดว่าเม็ดน่าจะต้านไม่อยู่อย่างน้อยจะมาเฉือนอย่างน้อย1ประตูสำหรับแลนครับให้เลือกเชียร์ด้านของแลนไปนะครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังสรุปออเดิร์ฟ3ทีมหน้าช่องนะครับวันนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์ทางด้านของมองบนเต็มเวลา 2.5 คู่ระหว่างบูเซียมินเช่นกัดบักกับทางด้านของ RB ไลซิกนะครับเลือกเชียร์ด้านของโคโมนะครับเลือกเชียร์ด้านของแลนครับ3แนวทางนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรอย่างแน่นอนสำหรับหน้าช่องสุดท้ายฝากกันไว้ครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมให้ไปกับทุกท่านหน้าช่องครับให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลข้อมูลฟุตบอลครับดูเหตุผลมาให้หมดแล้วนะครับว่าจะไปในทางไหนดูรูปแบบของเกมมาให้หมดแล้วไม่ใช่ทำคลิปแบบว่าชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนไม่ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้ครับและฝากกันไว้สุดท้ายเลยครับอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนะครับมาเอากันได้ในครอบครัวเทพบอลครับที่เด็ดอยู่ในครอบครัวเทพบอลจริงมากกว่านะครับออเดิร์ฟหน้าช่องครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายเล็กๆอยู่ทำตามนั้นครับคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันมารับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกอย่างแน่นอนนะครับและคืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ